สวัสดีค่ะ ช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรี่ย์ค่ะ เสี่ยปุ๊มีแขกมาบ้านนะคะ
จักเป็นผู้ใด
นี่
ยินแต่เสียง เสียงมากกว่าคนได้ยิน
ได้ยินได้เสียงแวบๆนะคะนี่ก็จำเสียงได้อยู่ดอกว่าเป็นไผนะคะ
นั่น
นั่นๆมาแล้วนั่น เดี๋ยว
กินครับ
สวัสดีค่ะโอ้ยกล้องจับประทัดเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยสวัสดีไหมเนี่ยค่ะ
สวัสดีครับ
เด็กใดมายังใดคือเป็นจะส่งอันเสียเสียเสียซกเสียใส่แท้
โอ้ยพยายามสาธิต
สาธิต
มันก็เลยเอาอัน40มาลุ่มหนึ่ง
เด็กหน่อยจะพาดโดม
จังหวัดสะพานล่ม
เด็กหน่อยจะพาดโดม
จังหวัดสะพานล่มเอา40มา40มาดุ้มหนึ่ง ดุ้มไปดุ้มมาหงายท้องปังงัง
สีนุ่ม
ดิ้นพันได้ดวงได้ดวงบัดนี่40ลุ่มหนึ่ง เมื่อมันคนเด้
ไม่นั่ง
เรา40
โอ้เรา40อีกกี่
ลุ่มกูผู้เดียวนี่เกือบตายแล้วนี่
พอดีละมาแล้วให้ลิ้นสัมภาษณ์เนี่ยมาแนะนำลิ้นดูตอนนี้ลิ้นแบบว่ามีดราม่าเยอะมากเลยอ่ะคนเขาเข้ามาว่าลิ้นเยอะมากเลยลิ้นบ่เข้าใจเดี๋ยวที่ขอความรู้นะคะ ว่าเราจะรับมือกับคนพวกแบบนี้ยังไงนะ
อืม
มีคนเขามาคอมเมนต์ว่าลิ้นหลายอย่างเนี่ยเวลาลิ้นแต่งตัวสวยๆงามๆเนี่ยจะเป็นจังไดมันจะมีพวก
เอา
มาจากกะหรี่ซ่องไหน
อ่า
อีแก
เออ
อีอย่างอะล่าสุดนี่ก็หลายๆอยู่แต่ลิ้นจำไม่ได้แต่ที่ล่าสุดเมื่อวานเนี่ยลิ้นไปแจ้งความนะเขาบอกว่า ตีสองหน้า
อืม
ผัวเป็นคอมมิวนิสต์โรคเอดส์มาสัปดาห์คนมาเสี่ยปุ๊เป็นคอมมิวนิสต์โรคเอดส์
อืม ไว้แล้วโลกเก่าคุณ
เคอาจารย์เซียงเผ้วที่ตอบมายังไหนเอ้า
พี่ลินเห็นท้องฟ้าไหม
ค่ะ
เคยเห็นฝนตกใช่ไหมเราก็
ค่ะ
เกิดใต้ฟ้ายันยังซ้ำฝนเกิดเป็นคนอย่างคนนินทา
อืม
ว้ายมันบ่อืดดอกแต่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าสาธุบอกว่าอย่าบาป
ค่ะ
เพิ่นยังรวยเป็นมหาเศรษฐี เงินเหลือโจโลกฟ้าใส่บ่ตัว
ค่ะ
เพิ่นยังออกบวชให้คนบอกเพื่อนเป็นอย่างไรจะมาออกบวชบวชให้หยังไปขอทานคนกินนี่ติ
อืม
เป็นหยังจะขอทานคนกินเจ้าก็รวยเป็นพระถึงพระมหากษัตริย์พุ่นองค์เจ้าชายสิทธัตถะพุ่น เป็นหยังจะมาขอทานคนกินเอ้า นี่ไง คนเฮามันมีใครถูกมันไม่มีใครหรอกที่จะไม่ถูกคนบอกเพื่อนท่านขวัญ
อืม
มีทุกคนเป็นอย่างองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นจังพานได้รีบเพิ่นบ่ฟังไง เพิ่นต้องฟังไงเพราะเราไม่ฟังหนึ่งถ้าเมื่อไหร่ที่เราไม่เอามายึดติดในใจเฮามันก็บ่เกิดความทุกข์
สิแม่นอยู่ อืม อืม
เฮาปล่อยว่างเลย
ลิ้น
บ่โหลดบ่โหลดมึงบอกสิ่งที่บ่ดีของกูให้กูฟัง
อืม
ก็แสดงว่าตัวมึงกับว่าต่างจากกูคือกัน
อืม
ปากนก มันมีทุกหม่องบอลน่ะเขาบอกแป๊บ
มันเป็นเรื่องจริงกับใครเนี่ยตัวแทงสันเสียปุ๊ก็ติดเอดส์ทั้งตัวหาล่ะ
ก็นั่นไง
อืม
นั่นไงก็มันในเมื่อมันความจริงเขาก็ปล่อยว่างปล่อยไปเลยถ้าเราจะยืนอยู่วงการเส้นทางสายนี้
ค่ะค่ะ
ปล่อยว่างครับอย่าไปใส่ใจ คนหักมีคนสร้างมีรอยพอพันแม่ใหญ่ขึ้นมาจังเห็นกันจังหูจักกัน
ที่จริง
บ่อึดคือกัน
นั้นลิ้นกับปล่อยอยู่ทุกอันน่ะแต่เมื่อวานนี่ลิ้นโมโหหิว กำลังหิวข้าวเฮ็ดลาบหมูกินอยู่พอดีอาจารย์ป่องเมื่อวานเนี่ย ลิ้นกำลังแต่งตัวสวยๆอาบน้ำทาแป้งร้องเพลงม่วนแต่ว่าเขาว่าแบบเวลาคอมเมนต์บ่ดีมันมักเห็นเด้ ขึ้นปุ๊บมาเลย
ปล่อยว่าง
ตีสองโอ้ย
ปล่อยว่าง
แต่ว่าลิ้นไปแจ้งความมาเด้
ถ้า มันก็เป็นการที่ให้เรา บ่สบายใจคือเก่าปล่อยว่างครับเงียบทิมไปบ่ขอยบ่แท้เจ้าถ้าอยากจบบล็อกทิมเลย
บางเทื่อลิ้นก็อยากคอมเมนต์ตอบโต้เพิ่น
บ่ครับ
นั่นล่ะก็แบบอยากพูดคุยกับเขาใส่ได้อาจารย์ป่อง
อย่าไปซุ กฟืนใส่เตา มันสิฮ้อนตึม เงียบจบบ่ถือใจในเมื่อเจ้าบ่เศร้าบล็อกทิมเลย
อืม
จบปัญหาเพราะมันบ่ได้สร้างประโยชน์ให้เฮา
เฮ็ดจั่งซั้นเนาะค่ะเนาะบล็อกอย่างเดียว อืม
มีแต่ความทุกข์ให้เฮาใจเฮาแต่เฮายังสิรับคือเก่ามันก็เป็นทุกข์ครับทิมปล่อยว่างไปผมกันผมขอกันอ้อยอย่ามามึงรอเนาะผมกับว่าปากได้อายก็รอเนาะเขาผม
อืม อื ม
ข้ามอย่างเดียว
ไอ้ก็รอเนาะ
อายก็รอเนาะ
<laughs>
มีเบิร์ดละพี่ลินตั้งแต่เฮาอยู่ตะกี้สมัยตะกี้ตั้ง15 6 7 ปีขึ้นหลังก็เมื่อคนบอกให้ครับแต่ผมบ่มาใส่ใจ
อืม
คนหักเขามี
อืม
คนสร้างเขามี แนวมนุษย์เดินดินเนาะบ่ได้บินขี่ได้คือนกเนาะมันมาสิอึด
อืม
อืมแล้วตอนนี้คนบ้าก็หลายนำจังว่าล่ะเอาลิ้นก็สิไปถือคนบ้าสิไปซ่าคนเมาบางเทื่อก็ พยายามอยู่เด้พยายามคิดแล้วเราจะไม่แบบซีเรียสอะนะเห็นน่ะบางเทื่อมันก็แบบเป็นการพูดแบบเกินไปอะนะบางเทื่อมาอ่านคอมเมนต์แบบมันแรงอะนะ
ครับ
ในสิ่งที่มันบ่สมควรแล้วเราก็เป็นผู้หญิงเราก็ทำคลิปธรรมดาไม่ได้แบบ
แรงกับปล่อยเขา
โป๊เปลือยอะไรเลยธรรมดามากอะนะ
นั่นแหละ ถ้าเขายิ่งดูเรายิ่งพูดเราแสดงว่าเขาเบิ่งเฮา
อืมแม่น
เขาพูดได้เงินพี่ได้ พูดได้เงินเบิ่งกูที่ล่ะ
ก็นั่นล่ะลิ้นก็ว่าสิบล็อกลิ้นก็เสียดายอยู่นะมันฟ้าวบ่คอมเมนต์
<laughs> พ่อโทษครับแม่ เห็นช่องบาวนู่บ่ที่เรากินก๋วยเตี๋ยวกับใบยูคาลิปตัส
ค่ะ
อืม
บอกให้เราลด เราบ่ใส่ใจ
เส
อื
เดือนหนึ่งจักแสนครับนั่น
ม
แต่ยูคาลิปตัสแซ่เป็นหมื่นครับเจ้าคือว่าคลิปนั่นจักแสนครับ
เออ
ผมสิบอกครับ
อืม
มันจะคน
เอาด่ากูแม่
มันจะคนด่า
โอ้
ด่ากูแม่
อยากมักอยากให้คนด่า
ด่ากูก็เบิ่งกู
เออสิแม่นอยู่จัง
เบิ่งกูคือเขากินใบยูคาลิปตัสกินหมักตำแย่กินกล้วยกินปีกล้วยป้ากูแม่
เออ
พันแซ่กูล่ะเบิ่งมันกินแน่ว่า
<laughs>
ผู้สร้างก็ได้เบิ่งมันกินพี่น้องเบิ่งมันกิน
มึงคือ มึงคือสันแท้
เมื่อกระสันแท้ พันแซ่ของเขาอยู่
เออ
แซ่ของเอินเบือง
เออ
คอยไปยังมักบานู่เพราะเราเห็นลงอีสานเราไปยังมัก
อ
เออื
ม
แต่คลิปมาย้อนได้ตัดคอยจะบอกนะไม่ต่ำกว่า 3,000 เหรียญเงินแสนแตกคลิปเราก็จะบอกเลยคลิปเดียวครับ
ป๊า ด
หาเงินพี่น้องครับเงินคือพระเจ้า อย่าไปรำไรครับมนุษย์โลกขี้เหม็น
อืม
เฮ็ดไปพี่ลิ้นในความสุขเฮาว่าแต่เฮาบ่ไปด่าไผบ่สร้างปัญหาสังคม
ยิ่งแบบว่าบ่สร้างปานใดเดะคิดว่าบ่มีล่ะบ่
แอน ผมก็สร้างอยู่ปัญหาอย่างนี้ป้อง
<laughs>
ครับครับครับ
ไปซื้อเรามากูจะบอกนะพูด
ปัญหาเกิดอะไรมาเนี่ย
เอ้า
นี่ล่ะอาจารย์เซียงเผ้วแล้วสอนลิ้นนะคะนี่
คำเบาใดที่บ่ดีก็ขอโทษกับพี่น้องแต่ว่าผมอยากบอกพี่ลิ้นว่า ถ้าเฮาอยู่วงการนี่มันบ่อึดคนเบาพอครับบ่อึดยาเฮาเฮ็ดไปโลด
มีคนมักมีคนสร้างธรรมดา
แสดงว่าเขาเป็นคนดังเนาะเขาจังมาสนใจเขานะคะ
ถูกต้อง ถ้าเจ้าบ่ดังถ้าเจ้าบ่มีสิ่งดีๆเขามาสิหัวซ่าเจ้า
แม่
เคยเบิ่งคลิปแล้วมันเป็นทางสแตกครับกูสิเบิ่งหยังแล้วแน่เขาเบิ่งเจ้าเจ้าเอ้าเออกูต้องมีสิ่งที่กูชอบล่ะกูถึงดู
เออเนาะค่ะแสดง
อืม
นั่นแหละครับ
ว่าเขาแบบมีอีกอย่างที่ทำให้
ต่อไปคอยจะกินฮอดใบตาลพุ่นเช่ตุ๊กก๋วยเตี๋ยวไอ้เบิ่ง
<laughs>
เออ
ใบตาลอย่าลืมแซ่ข่อยเด้อโอ้ยคันอยากเบิ่ง
กินใบตาลเนาะ
ถ้าคลิปนั้นเขาได้แตกเงินแสนข่อยจะไปเฮ็ดบุญ
โอ้
อืม
เลี้ยงหมูกระทะนอนบนดอยพุ่น
เออ
เออ
คนด่าข่อยก็บ่อึดแต่ข่อยบ่ทำไร
อืม
ดีแล้วค่ะดีแล้วทำใจสบายๆได้
เอ้า ด่ากูทำไมเลือดดังกูออกสมอ
<laughs>
ด่ากูทำไมกูกินลาบวัวกูคุยคำฮับกำปั้นหนึ่ง
เออ
แซ่บแซ่บ ไปปอก
ไปสาม
เอาไปค่ะ
วิเล่นเหมือน
จะได้เอาของเรามารับฟัง
เฮ้ย
นะคะแต่ว่าอันแจ้งความไปแล้วก็แจ้งความเด้อยังอันนั้นคือเก่าอยู่
แจ้งไปโลด
ว่านี่
ลังเทือบ่เชือดไก่ลิงดูมันก็สินั่นมันต้องเชือดบ้างไก่อะ
นะ
ไป สบายดี
สบายดี